กับสวัสดีค่ะ FC ทางบ้านค่ะมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝัน ของป้าสังวานค่ะป้าสังวานเพิ่นฝันเห็นญาติค่ะ เสียชีวิตไปแล้วค่ะ เพิ่นมากันสี่คนค่ะ เพิ่นหิวมามากป้าสังวานก็บอกเพิ่นว่าคือบ่ซื้อกิน เพิ่นบอกว่าสิบอกเลขดอกค่ะ เพิ่นบอกสามตัวค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขของเพิ่นกะเข้าค่ะ ผีบอกคือกัน มางวดนี้ผีบอกอีกค่ะสามตัวสิเป็นตัวใดกลับไปฟังเบิ่งเอาเอาน้ำกันค่ะ กับป่าสังวานค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม่สังว่านครับผม
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัส
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ค่ะ
ดี
ครับแม่สังวานครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณแม่สังว่านฝันแม่นครับผมเนาะ
สวัสดีครับคุณแม่สังวานครับ
โอ้ยฝันแม่นแห้งครับ ผมงวดก่อน ถึงว่าสิเป็นหกหนึ่งก็จริงอยู่ครับ แต่ว่า FC พอเที่ยงนี่เข้าใจกันครับผมเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้านี่ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันพอเที่ยงจะบอกตลอดเลย ถึงว่ามี FC เพิ่นมีโชคมีดวงกับคุณแม่สังวานเนาะครับผมเนาะเพิ่นก็เลยได้ฝากเงินมาให้ครับผม ฝากเงินมาให้บ่หลายดอกครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้ำใจขอบคุณขอบคุณ FC เนาะครับผมเนาะที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้คุณแม่สังวานถึงเป็นเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นน้ำใจเนาะเพิ่นมีโชคเพิ่นมีดวงเพิ่นก็อยากให้อยากแบ่งปันเอ้าแม่
จ้า
รับเลยบ่หลายดอกครับแต่ว่าก็เป็นน้ำใจเนาะแม่เนาะ
ดีจ้า ขอบคุณหลายๆบ่ได้ว่าดอก
อ่า หกหนึ่งครับผมหนึ่งหกหกหนึ่งกับหกกับเก้าตัวเดียวกันฮะเอาลงซะแม่ว่าเป็นหยังแม่ตัวนั้นพอแล้ว
อืม
มาเอาความฝันใหม่งวดนี้คือสิได้สามตัวเนาะแม่เนาะ
ได้อยู่
นานเห็นบ่
แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใดดอกเด้อ
อ้าถือใจคัก <laughs> จังสี่แม่จังแม่นเอาเว้าเลยแม่ความฝันฝันจังไหนเนี่ยอันเว้าสู่ FC ฟังเลยครับ
ฝันว่าอันเห็นป้าหอยเล่ามาเล่ามาเฮือน ทั้งลูกเล่าอีกุ้ง แล้วก็อีปูอีปูน่ะมันตายแล้ว มันมา มันมาเฮือนก็ว่าลูกมันก็มาคือกัน มันว่าอีแม่ก็อยากกินมาม่าเอ้ามึงอยากกินมาม่ามึงก็บ่ซื้อให้ลูกมึงกินตกก็เลยว่าเอามาต้มเป็นหยังล่ะถามมันก่อนอ้าเพิ่นว่าข้อยสิบอกเจ้าเลขเพิ่นว่าบอกว่าจังไดบอกมาเบิ่งตัวเพิ่นว่า มันก็เลยว่า ฟังอันดีๆไดมันว่าเจ้าอย่าหลงไดมันว่า มันบอกจังซี่ล่ะอีอีปูนั่นมันก็ว่า อัน649มันว่าจังซี่ตัวล่ะ
หกสี่เก้า
เออ649มันว่ามันเว้า
อืม
จักสิเป็นจังไดแล้วเนาะ
ครับ
จำได้พอดีเสด็จขึ้นหูเมื่อปุ๊บเลยรถว่า เท่านี้ล่ะพันประมาณจักโมทุ่มเนาะประมาณห้าหกทุ่มนี่ล่ะ
อืม
มันมันเสือบไป
กึ่งหลับกึ่งตื่นสิบ่แม่
เออ มันแบบว่ามันนอนบ่ค่อยหลับปานใดเนาะบาดมันก็เลยหูเมื่อขึ้น
ชื่อ ชื่อปูนี่เป็นไผ
บาด อันปูนว่ามันตายแล้ว
โอ
ลูก้ลุงโสหอยนั่นตายแล้วนี่
เขาตายบ่นี่
มันตายละ
อืม
ลูกลุงโสหอยเห็นบอกเพิ่นมาอยู่เห็นหน้าพ่อใหญ่คำ
อื
ค่ะค่ะ
ม
ปันป่าหอยแม่มันนั่นอีกุ้งอีปูเอื้อยมันนั่นมันมาเฮือนมันมันมันมีนักน้อยลูกมันอีกผู้หนึง
มานำนั่นบ่ครับ
มันยิ่งมานำสี่คนพุ่นมาหน่อยๆมันมาเฮือนอืมสี่คนกับมันน่ะล่ะสี่คนกับป่าแม่มันละกะน้องมันละกะอีปูละกะไม่ยิ่งอีกอันเด็กหน่อยนั่นหน่อยๆประมาณจักปีเนาะประมาณสามสี่ปีนี่ล่ะคือแม่ยิ่งนั่น
โอ้เด็กน้อยนั่นสี่คน อืม
มันมาแม่เขาอยากกินมาม่ามันมามันบอกอยากกินมาม่าก็ไปซื้อที่ละปูโอ้อันกุ้งเอ้ยมาต้มให้มันกินแล้วจะค่อยเมื่อว่ะค่อยบ่ได้เมื่อง่ายดอกสองสามมื้อเขาจังสิหนี้เมื่อมันว่ะมันเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออมันว่าจังซี่เออสองสามมื้อเขาจังค่อยสิหนี้เมื่อนี้เมื่อวันพุธมันมันหอดหอดบอกฟันได้วันพุธมันว่ามันบอกมันบอกจังซี่
ในความฝันนั่น เอาเอาในความเป็นจริงแต่เราว่าเสียชีวิตแล้วมีลูกสามคนดีๆบ่
บ่แล้วมันมีคนเดียว
โอ
มันมีผู้ชายไดเป็นผู้ชายผัวมันก็คนคนมันเอาเมืองลาว
้ แต่ว่าหันในความฝันมาผัดมีลูกสามคน
เออ มันมีผู้เดียวมันมานำ
บ่บ่แม้ที่ที่ในความฝันนั่น
มันมีสามคนเป็นจังสี่แม่มัน
อ๋อ
แม่มันนั่นแม่ป่าหอย
โอ้
แม่มันละก็อีกุ้งกับอีปูเอื้อยมันแล้วก็ลูกมันแม่ยิ่ง มันบ่มีแม่ยิ่งธรรมดามันเป็นผู้ชายได้นี่
โอ้มีแต่ มีแต่สัตว์น้ำหมดตัวนี้ กุ้งปู
มันมา
หอย
อีหอยนั่นแม่เพิ่นนั่นซื้อซื้ออันไหม
แม่ซื้อไหม
เออ แม่เพิ่นซื้อไหม
ตัวเรามาบอกนั่นที่เราเสียชีวิตนั่นซื้อปูซื้อกุ้ง
เออ อีปู อีปูตัวมันตายซื้ออีปู
โอ้ซื้อปู ผู้ใดเป็นกุ้งบัดนี้เอื้อยบ่
อีกุ้งน้องน้องสาวอีปู
น้อง น้าหอยนั่นดิ
อีหอยนั่นมันบ่ได้ว่าบ่ได้มาหูแต่ว่าแม่ป้าหอย
โอ
แม่ลูกสาวกกเล่าแม่ป้าหอยเอิ้นเราว่าป้าหอยไปสั่นนา
้ แต่ว่าในความฝันน่ะมาสามคนสี่กับลูก
เออ มาสามคนสี่กับลูก
ลูกเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ลูกเพิ่น
บัดเพิ่นมาเฮือน มี แต่ว่ามันหักบ่มีลูกแม่ยิ่งบัดมัน มันตายแล้วมันมีลูกผู้ชายเพราะว่าเขาเอาหนีไปพุ่นมันเป็นบ่าวละเดียวนี่
แต่มาในความฝันมันเป็นแม่ยิ่ง
เออมาในความหันเป็นแม่ยิ่ง
อื
โอ้เป็นลูกอีกุ้งไหมลูกอีกุ้งแล้วไม่ยิ่งนั่นมันออกจากบ้านเฮาอีพักบุงนั่นกำลังสามสี่ปีนะ
ม อืม เอาเฮาเฮาบ่ได้สับสนหรอกนะครับ
แต่เพิ่นก็กลับ
ผมเนาะเพิ่นมากันสามคนสี่กับลูก
อืม อืม
เอาจังซี่ครับผม
อืมเพิ่นว่า
เพิ่นมาห้องบอกแม่สังวาน
เพิ่นก็บอกว่า อันจำได้อยู่บ่อ้ามันว่าข้อยสิบอกเลขเจ้า บอกจังไดล่ะ บอกมา อันหกสี่เก้ามันว่า
หกสี่เก้าอื
จำได้ไหม จักสิแม่นจังไดเท่านี้ล่ะ
ม
อืม
หกสี่เก้า
บ่มีสองตัวสองตัวเพิ่นบ่ได้บอกบ่
บ่เลยบอกแล้วก็บอกแต่เท่านี้เนาะ
หกสี่เก้า
อืม
สามตัว
กับเพิ่นว่าสิกลับอันท้องสามมื้อเพิ่นว่า
หางเดียวเค็งๆ
ก็บ่แน่เด้เนาะ
อืมท้องสามมื้อแล้วสิกลับเพิ่นว่าสิตัวล่ะ
สองสามมื้อ บ่ฮอดมื้อเนาะ
สิกลับเมื่อกลับเมื่อถาดพนมเพิ่นอยู่ถาดพนมได้นี่เพิ่นมา
อืมเฮาเจ้าอยู่สบสองกับสาม
แล้วแต่เจ้าเด้อ
เดี๋ยวจะเจ้าเด้อฮะ
สองสามมื้อก็สิกลับเพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นก็บ่ได้ไว้เลขเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับเนาะ
อืม เออ
โหน้ำเพิ่นแล้วตัวนี้
ครับสองสามมือ
ต้องเสมอสิกลับเพิ่นน่ะ
สี่เก้า
กลับบ้าน
เก้าสี่ยังสี่บ่ว่าหูจักคือกันเนาะครับผมท่านผู้ชม
บ่ฮู้แล้วก็หมุน
ก็พอเที่ยงเอาตาม
หมุนเลขหกนำติละเนาะ
หกเก้านี่
หกเก้าสี่หกสี่เก้า
โอ้หกเก้าโอ้โหการตัดนี่
หกสี่เก้า
การตัดนี่พอเที่ยงจะบอก FC ตัดอยู่แล้วครับผม
เออ เดี๋ยวเพิ่นว่าสิหกสี่เก้า
ครับ
อืมก็หมุนนำปานนั้นติล่ะ
หมุนเอาเนาะถ้าไผบ่มักสามตัวเนาะหกเก้าเก้าหกสี่เก้าเก้าสี่สี่หกหกสี่
หมุนหกเก้า เออ มันเป็นจังไดแล้วบ่ฮู้นำ อืม
มันบ่แน่ได้อครับ ออก
อืม
ออกสี่หกไปแล้วอาจจะออกหกสี่ก็ได้
มันสิมาอีกบ่หันคือจังมันมาแหล้วเนาะ
หกเก้านี่
ห่วยมันมาได้เด้
อืม
หกเก้างาม
มาอยู่เด้
อืม
หกเก้าหมู่นี่เนาะ
อืม
บ่แน่แล้วฮะเพิ่นบอกมาสักสามตัวเฮ็ดจังไดตรงๆเลยก็ได้ตัวเนาะ
อืม
หกสี่เก้าเพิ่นยังว่าจื้อเอาเด้อเพิ่นก็ยังบอกอยู่จื้อได้บ่ล่ะ
อืม
เพิ่นย่านจื้อบ่ได้เพิ่นก็ยังว่าบอกย้ำอีกอยู่
อืม อันว่าท้องช้ำมือสิกลับเพิ่นว่าเพิ่นบอก
เอานะครับผมเนาะไปแอมสิถามหยังอีกบ่
ครับผมมีครับเอาตามคุณแม่ว่าเลยครับผม
อืม อืม
เอาตามเพิ่นบอกนี่ล่ะเนาะหกสี่เก้านี่ล่ะเนาะ
หกสี่เก้า ครับผม ครับผมพ่อเทือง
บ่ต้องหลายตัวหลายหางดอกให้พี่ให้น้องลงทุนหน่อยๆได้เงินได้หลายโลด
ครับ
แม่นบ่แล้วแต่
เอ้า เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอยู่แล้วครับ ผมท่านผู้ชมคุณแม่สังวานนี่ งวดแรกกับเขาตรงเป๊ะเลยครับ ผมเขาจังๆเลยเก้าหนึ่งเนาะครับผมเนาะเที่ยวนี้เป็นผีคนซื้อกุ้งครับเสียชีวิตไปแล้วแม่นแน่นอน
มาสรุปตัวเลขของป่าสังวานเนาะค่ะ ป่าสังวานเลขของเพิ่นหกสี่เก้าค่ะหกสี่เก้าเพิ่นฝันว่า ผีหลานมาบอกค่ะ เพิ่นหิวมาหมาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่ามีเงินคือบ่ซื้อกินคอยสิบอกเลขเจ้าดอกเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นบอกหกสี่เก้าค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม ป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังพันละกดติดตามป้าบนคนอีสานขอ ฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกมันหมานลำลำเรื่อยเรื่อยหิ่งหิ่งปังปังกับตุเรียของป่าสังวานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ